สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่จะเอาใจสาวๆที่ถามนีน่ากันเข้ามาเยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องสิวนะคะ แล้วก็เรื่องผิวระคายเคืองแพ้ง่ายนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าจะนำมาฝากแล้วก็นำมารีวิวในวันนี้นะคะ จะต้องบอกชื่อแบรนด์ก่อนนะคะ ชื่อว่าแบรนด์ Premier-Sof Ac-Klear นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าเป็นเวชสำอางค่ะ แล้วก็มีขายในร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะคะ ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลนะคะ เกี่ยวกับการแพ้ระคายเคืองแน่นอนนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดการเกิดสิวได้ด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นีน่าจะนำมารีวิวทั้งหมด สอง ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะคะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นโฟมล้างหน้าค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นเซรั่มแต้มสิวค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือตัวโฟมล้างหน้านั่นเองค่ะ ตัวนี้เลยนี่ชื่อเต็มๆของตัวนี้นะคะ นั่นก็คือ Premier-Sof Ac-Klear Premium Cleansing Foam ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีความพิเศษหลากหลายอย่างมากเลยนะคะ อย่างแรกนะคะนั่นคือตรงนี้เลยค่ะ เขาเขียนว่า non fragrance นะคะ นั่นก็คือปราศจากส่วนผสมของน้ำหอมค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ เขียนไว้ตรงนี้นะคะ เขียนว่า pH ห้าจุดห้า ค่ะ ซึ่งก็คือโฟมตัวนี้นะคะ มีค่า pH ห้าจุดห้า ซึ่งเป็นค่าความสมดุลของผิวค่ะ ซึ่งค่านี้นะคะก็จะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ซึ่งจะทำให้เกิดสิวในอนาคตนั่นเองนะคะ ส่วนอย่างที่ต่อไปนะคะก็คือนวัตกรรมของเขาค่ะ ซึ่งชื่อว่า เอ็ม เอส ซี ซี นะคะ หรือว่าย่อมาจาก Multi Sebum and Comedone Control นะคะ ซึ่งก็จะช่วยการยับยั้งนะคะ การเกิดน้ำมันบนผิวของเรานะคะ แล้วก็ช่วยลดนะคะ การอุดตันของสิว แล้วก็ช่วยลดนะคะ การเกิดสิวใหม่ในอนาคตด้วยนะคะ แล้วตัวที่น่าชอบมากๆอันนี้เลยนะคะ ก็คือเขาผ่านการทดสอบแล้วค่ะ จากสถาบัน Dermscan นะคะ ว่าไม่ระคายเคือง แล้วก็ไม่เกิดอาการแพ้แน่นอนนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ส่วนตอนใช้นะคะ ตัวนีน่าเองเนี่ยได้ลองใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ นีน่าลองบีบตัวเนื้อโฟมตัวนี้ออกมานะคะ เพียงนิดเดียวนะคะ แล้วก็ถูกับน้ำค่ะ ก็จะเกิดฟองนุ่มๆลื่นๆ จะบอกว่านุ่มลื่นมากๆจริงๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เวลาเราลงไปที่ผิวของเราแล้วนะคะ จะไม่เกิดอาการเสียดสีนะคะ เนื่องจากว่าโฟมของเขามันนุ่มลื่นจริงๆนะคะ แล้วเวลาเราไม่เกิดอาการเสียดสีกับผิวหน้านะคะ ก็จะไม่ทำให้เกิดริ้วรอยในอนาคตด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะมีสองสารทำความสะอาดค่ะ นั่นก็คือ Apple Amino Protein นะคะ แล้วก็ Coconut Fatty Acid ค่ะ จะช่วยทำความสะอาดได้อย่างหมดจดแล้วก็อ่อนโยนค่ะ อย่างที่สองนะคะ คือตัว Quaternium เจ็ดสิบสาม ค่ะ ช่วยป้องกันการอักเสบนะคะ ทำให้หัวสิวยุบตัวเร็ว แล้วก็ลดรอยแดงค่ะ อย่างที่สามนะคะ มีสารสกัดจากข้าวโอ๊ตค่ะ แล้วก็อะลันโตอินนะคะ ช่วยลดการระคายเคืองผิวค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ มีสารให้ความชุ่มชื่นตามธรรมชาตินะคะ อย่าง เอ็น เอ็ม เอฟ นะคะ หรือว่า Natural Moisturizing Factor ค่ะ ช่วยเติมคุณค่าการบำรุงผิวค่ะ และตัวที่สองนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ ชื่อเต็มๆนะคะ คือตัว Premier-Sof Ac-Klear นะคะ Anti Acne Serum ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะจะบอกว่าหลายๆคนอาจจะแบบเคยได้ยินว่ายาแต้มสิวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อเจลนะคะ หรือว่าเนื้อครีมนะ แต่ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นเซรั่มแต้มสิวเลยนะคะ ซึ่งข้อดีของเซรั่มแต้มสิวของเขานะคะมีมากมายเลยค่ะ อย่างแรกคือเหมือนตัวโฟมเลยนะคะ ก็คือมีค่า pH ห้าจุดห้า นะคะ ซึ่งก็จะช่วยลดรอยแดงนะคะ ลดการเกิดสิวอักเสบ การเกิดสิวอุดตันนะคะ ควบคุมความมันบนใบหน้าของเราได้ด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยหลังจากสิวหายแล้วเนี่ยก็ไม่เกิดหลุมสิวหรือว่ารอยแผลเป็นต่างๆนะคะ ก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเรียบเนียนแล้วก็ใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนอย่างต่อมานะคะ ก็เหมือนตัวโฟมล้างหน้าเลยค่ะ ก็คือได้ผ่านการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าไม่แพ้นะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองแน่นอนค่ะ แล้วก็ยังผ่านการทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ จากสถาบัน Spin Control Asia นะคะ ว่าหลังจาก หก ชั่วโมงที่ใช้เจ้าตัวนี้นะคะ สิวเนี่ยจะเกิดอาการยุบลงนะคะ แล้วก็มากไปกว่านั้นนะคะ สี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้นะคะ หลังจากใช้ สอง สัปดาห์นะคะ พบว่าสิวอักเสบเนี่ยลดน้อยลงค่ะ แล้วอีก ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ พบว่าสิวอุดตันเนี่ยลดน้อยลงภายใน สอง สัปดาห์ที่ใช้ด้วยนะคะสำหรับตัวเจ้าตัวนี้นะคะ นีน่าได้ลองใช้เรียบร้อยแล้ว รู้สึกชื่นชอบในเนื้อผลิตภัณฑ์มากมายนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเซรั่มตัวนี้เนี่ยหลังจากที่แห้งแล้วมันจะไม่เป็นคราบนะคะ ดังนั้นก็สามารถแต่งหน้าต่อได้ทันทีนะคะ ก็ไม่ทำให้แบบการแต่งหน้าของเราสะดุดหรือติดขัดใดๆทั้งสิ้น แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งอย่างที่เขาบอกนะคะว่าพอสิวหายปุ๊บเนี่ยไม่เกิดรอยแผลเป็นแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะมีสาร antioxidant นะคะที่ชื่อว่า เอช ดี บี เอ็ม นะคะที่ผสานด้วยสารสกัดจากโอ๊ตแล้วก็กลีเซอไรซานะคะบรรเทาอาการอักเสบรอยแดงแล้วก็ลดการระคายเคืองผิวค่ะ แล้วก็ยังมีตัว Multisol Salicylic Acid นะคะช่วยลดการเกิด comedo นะคะซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวอุดตันค่ะ สุดท้ายนะคะมีตัว Quaternium เจ็ดสิบสาม เหมือนกันเลยค่ะ ช่วยป้องกันการอักเสบนะคะทำให้หัวสิวยุบตัวเร็ว แล้วก็ลดรอยแดง ลดโอกาสเกิดรอยแผลเป็นจากสิวด้วยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่ได้ดูนีน่าทดลองผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น่าจะได้เห็นความดีงามของทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้นะ แล้วก็อยากบอกจริงๆว่าตัวนีน่าได้ใช้เองแล้วนะคะ ชื่นชอบมากๆโดยเฉพาะเจ้าตัวเซรั่มแต้มสิวตัวนี้นะคะ ช่วยได้มากจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวสิวเม็ดนี้ของนีน่านะคะ ก็คงจะหายไปเร็วๆนี้แน่นอนนะคะสำหรับราคาค่ะตัวโฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ มีสองขนาดด้วยกันค่ะ ขนาดแรกนะคะคือ สามสิบหก กรัมนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะตัวไซส์ใหญ่นะคะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ ราคา สาม มร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ส่วนตัวนี้ตัวเซรั่มแต้มสิวตัวโปรดของนีน่านะคะ อันนี้ขนาด เจ็ด กรัมค่ะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ซึ่ง สอง ตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ง่ายๆค่ะ ที่ร้านวัตสันนะคะ หรือว่า Boots นะคะ หรือว่าร้านขายยาชั้นนำทั่วไปได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยค่ะ จากเว็บไซต์ที่นีน่าขึ้นให้ดูในตอนนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นการจบรีวิวในวันนี้นะคะ สามารถติดตามชมนีน่าได้ใหม่นะคะ ทางช่องทางอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ไอ จี หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท NinaBeautyWorld ดอท คอม ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ